สวัสดีค่ะทุกคนอลิซอีกแล้วนะคะค่ะวันนี้อลิซมีวิธีดู scammer ง่ายๆนะคะ สี่วิธีนะคะ มาบอกเพื่อนๆนะคะ ค่ะ วิธีแรกนะคะก็คือให้ดูที่รูปเขานะคะค่ะ คือเวลาเราเข้าไปใน ไอ จี อะค่ะ แล้วคราวนี้เราเห็นรูป เราเห็นรูปที่เยอะๆของเขาอะค่ะ คือเขาอะจะลงส่วนใหญ่นะคะ จะลงแต่รูปสี่เหลี่ยม ที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอะค่ะ หรือไม่ก็รูปแบบจะไม่เป็นแนวตั้งมากนะคะ แล้วก็รูปจะเบลอ รูปจะไม่ชัดเลยนะคะ เหมือนเวลาพอเราแบบแหกรูปเข้าไปอะค่ะ แล้วมันจะมีเหมือนมีแบบ noise ของรูปอะไรอย่างงี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ข้อสองนะคะ ให้ดูที่เพื่อนของเขานะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาถ้าเป็น scammer อะเขาก็จะมีแต่ผู้หญิงนะคะ เขาจะไม่มีแบบเพื่อนที่อยู่ในในใน cycle หรืออยู่ในครอบครัวเขานะคะ มีแต่ผู้หญิงที่เหมือนที่เขาไว้คอยหลอกหลอกเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ แล้วก็ข้อสามนะคะ ก็คือว่าให้ดูที่การพูดจาของเขานะคะ เวลาเขาพูดเนี่ย คือเวลาเขาทักเรามานะคะ Hi hello beautiful อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือพอเวลาเราคุยกับเขาแล้วเวลาเราตอบเขาไปเนี่ย เขาจะเริ่มมีคำว่า honey baby อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเริ่มแบบ แล้วเขาก็จะแบบส่งมาเป็นพืชๆอะว่าฉันทำงาน gas and oil ฉันเป็น engineer ฉันอยู่ไนจีเรียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าบางคนเป็นทหาร คือเขาจะส่งแบบ text มายาวมากในครั้งแรก แล้วก็บางทีเราอาจจะลองถามเขาคำถามไปก็ได้ค่ะ ถามเขาอะไรก็ได้ค่ะ แล้วถ้าเขาตอบไม่ตรงคำถามเนี่ยก็คอยแบบสังเกตไว้เลยค่ะว่าคนเนี้ยน่าจะใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกวิธีนึงนะคะ วิธีสุดท้ายวิธีที่สี่นะคะ ก็คือว่าเขาอะจะเหมือนเพิ่งเข้ามาจอย ไอ จี ไม่นานนะคะ เดือนสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะส่วนใหญ่ scammer เนี่ยเขาจะเข้ามาเข้ามาแป๊บหนึ่งอะค่ะ แล้วเขาก็จะพอเข้ามาหลอกได้บางคน ขอ contact ส่วนตัว ขอ WhatsApp ส่วนตัวอะไรเงี้ย ขอ hang out อะไรเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จะแบบเหมือนปิดตัวเองไป แล้วเขาก็ค่อยสมัครตัวใหม่มานะคะ คราวนี้เป็นสี่วิธีง่ายๆนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ เป็นข้อแถมนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยยังไม่มั่นใจนะคะ ว่าเอ๊ะใช่หรือไม่ใช่ เหมือนจะไม่ใช่นะอะไรเงี้ย ก็ให้เพื่อนลองคุยดูนะคะ ค่ะ และเวลาเพื่อนลองคุยดูเนี่ย แล้วถ้าเมื่อไหร่เนี่ยที่เขาเข้าเรื่องเงินเมื่อไหร่ อย่างเช่น ฉันอยากจะไป vacation นะ แต่ว่าเธอออกเงินให้ก่อนได้ไหม และฉันค่อยจ่ายคืน หรือว่าส่งพัสดุมาแล้วให้เราไปรับแล้วจ่ายค่าภาษีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออะไรที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินเมื่อไหร่เนี่ย เป็นที่เราต้องจ่ายให้เขาไปก่อนเมื่อไหร่เนี่ย อันนั้นคือชัวร์เลยค่ะ มั่นใจแน่นอนเพื่อนก็บล็อกไปเลยนะคะ ไม่ต้องคุยกับเขานะคะ ค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าเรามาพบกันใหม่นะคะ วันนี้ให้อลิซให้เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการดู scammer ใน ไอ จี ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe ที่อลิซให้หน่อยนะคะ ที่อลิซ Channel นะคะ หรือ Coco Alice My Master ค่ะ คราวหน้าถ้ามีอลิซมีคลิปดีๆ หรือว่ามีข้อคิดดีๆ อลิซก็จะนำมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ คราวนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ